กรี๊ดกันยกด้อม เบสรักวานี แพทริก SPD ควงคู่มางานแต่ง เมพิชญ์นาฏไฮโซบิ๊ก จากปากตัวแม่ออกโรงเชียร์เอง ขอแสดงความยินดีกับ เมพิชญ์นาฏ นักแสดงสาวเจ้าของฉายาซูฉีเมืองไทยหลังจากเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ได้ควงคู่ บิ๊กอัครวัฒน์ คงศิริการ หรือ ไฮโซบิ๊ก นักธุรกิจหนุ่ม เข้าพิธีแต่งงานแบบไทยจีนณโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพมหานคร ระดับตัวแม่แห่งวงการลั่นระฆังวิวา มีหรือที่เหล่าคนดังจะพลาดไม่ว่าจะเป็นเมปธิดา อ้ำพัชราภาและเอสุภชัยเป็นต้น ที่มาร่วมแสดงความยินดีจนเกิดภาพเป็นไวรัลดังอย่างมากมาย สร้างรอยยิ้มให้ทุกคนไม่ใช่น้อย รวมถึงการปรากฏตัวออกงานคู่ร่วมกันครั้งแรกของเบสรักวานี หรือเบสคำสิงห์และแพทริก SPD หรือแพทริกลูกเจ้าสัวยูทูบเบอร์หรือ นักธุรกิจส่งออกรองเท้า วินาทีนี้หลายคนต่างเชียร์คู่นี้ไม่ใช่น้อย หลังจากเฉิดฉาดทำคลิปร่วมกันอยู่หลายครั้ง รวมถึงเคมีที่กระจายออกร่าจนหลายคนพากันจิ้นแรงและสาเหตุในการออกงานคู่ครั้งนี้ บอกเลยว่า เจ้าของงานแอบเชียร์ให้ชวนมาด้วยได้ โดยเบสได้เปิดภาพแห่งความประทับใจ พร้อมแนบแชทของเม พิชญ์นาฏระบุว่า และอยากบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพทริกนะ ชวนมางานด้วยได้นะ